เพิ่นก็ทักมาก็เป็นผัวเพิ่นเนาะ
อื
อ่า บัดทีนี้เมียเพิ่นก็
ม
add LINE เข้ามาเนาะ
อื
มีคนที่มีเมียแล้วเพิ่นก็
ม
add LINE เข้ามามาทักว่าเพิ่นโสดเนาะ แล้วบัดทีนี้เมียเพิ่นก็
โดย
LINE มาหาอีกเนาะ
โดย
LINE มาถามว่าอันเพิ่นก็ส่งรูปมาให้ว่าอันนี้คือผัวของข้อยเพิ่นบอกหั้นนะ
อื
ก็เลยว่า
ม
ก็เสียความรู้สึกเนาะคนเราเนาะ เพิ่นนึกว่าเพิ่นสิจริงจังแบบทักมาคุยแบบว่าเออเพิ่นโสดอีหลีจั่งซี้หั้นนะ
โดยโดย
ก็เลยรับ add เพิ่น
โดยกับสบายดีสบายดีสวัสดีเพื่อนพี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขสุขคนเด้อพี่น้องเด้อเนาะโดยว่าอยู่ในหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวไลบ้านเฮาพี่น้องเนาะโดยพบพ่อกับสาวไลเมื่อนี้พี่น้องเนาะพอดีมี เอฟ ซี เพิ่นแนะนำเข้ามาพี่น้องเอ้ยว่าให้ทางสาวไลได้มาหาสาวผู้หนึงว่าซั่นเนาะพี่น้องเนาะโดยตอนนี้ทางสาวไลก็มาฮอดจอดถึงเป็นที่เรียบร้อยเนาะก็คือสาวโสดผู้นั้นพี่แม่น้องเอ้ยก็คือเราเป็นแม่ฮ้างมีลูกติดว่าซั่นเนาะพี่น้องพอดีมี เอฟ ซี เพิ่นเห็นในช่องหลายๆช่องเนาะเพิ่นก็เลยแนะนำให้ทางสาวไลนี่เขามาหาแล้วก็มาโอ้มาลมมาคุยเพิ่นน่ะเนาะโดยว่าเพิ่นนี่พร้อมที่จะสร้างครอบสร้างครัวบ่หรือว่าบ่ตัวบ่หยังบ่หั้นนะพี่น้องเนาะเฮาก็สิได้มาถามในทางอ้ายเพิ่นเนาะพี่น้องเอ้ยพอดีมี เอฟ ซี เพิ่นสนใจสาวผู้นี้เนาะเพิ่นก็เลยติดต่อมาทางสาวไลหาสาวไลเขามาโอ้มาลมแล้วก็มาถามเรื่องอ่าเป็นไปเป็นมาเป็นพี่น้องเอ้ยโดยอาจังไรก็เพื่อบ่อยากให้ช้าเสียเวลาเนาะเขาไปโอบรมไปคุยนำเพิ่นเลยเนาะเพราะว่าเพิ่นก็เป็นสาวแม่ฮ้างเพื่อนพี่น้องมีลูกติดแหละโดยอายุก็ประมาณอ่าสามไปปลายๆแหละเนาะพี่น้องเอ้ยอ่ะจังไรก็เข้าไปโอบไปดมเพิ่นเลยเนาะโดยอืมพี่น้องเอ้ยเนาะเฮาก็มาหาสาวคนงามผู้หนึ่งพี่น้องเพิ่นก็นั่งในกันนี่แหละพี่น้องเอ้ยสำบายดีเด้อ
สำบายดี
โดยโอ้ผู้จบผู้งามพี่น้องเอ้ย <laughs> เฮาก็มาเป็นครั้งแรกเนาะสาวเนาะโดยก็ยังบ่ทันได้ฮู้ชื่อเสียงเรียงนามเพิ่นพี่น้องเอ้ยก็สิขออนุญาตเด้อสาวเด้อเนาะชื่อว่าจังไดเนาะ
โดย โดย ชื่อ ชื่อจริงชื่อร่วมเนาะ ชื่อเล่นชื่อนิดเนาะ เอาเอิ้นชื่อนิดดีกว่าเนาะ
โอ้เว้าง่ายๆก็เอาเอาชื่อดินดีกว่าเนาะ
โดย
เอาชื่อสาวนิดอื
โดยชื่อนิด
มอืมอืมก็ว่าสิเอาชื่อจริงก็คือว่าแหละชื่อ
เอิ้นยากหั้นนะ
เอิ้นยากเนาะเอาแบบง่ายๆซะเนาะ
แม่น โดย
โดยโดยอายุจักปีแล้วเจ้า
สามเอ็ดเข้าสามสองแล้ว ตีซะว่าใกล้สิฮอ้ดสามสองแล้วเนาะ
โอ โดยว่าง่ายก็เอิ้นสามสิบสองซะเนาะ
สามสองเนาะ ง่ายๆ
อืมเอาแบบง่ายๆเลยนะพี่น้องบ่ต้องยุ่งยากอย่างไร
อายุสามสิบสองปี
<laughs> โดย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 ก็คือ ที่ผ่านมาเนาะทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตเจ้านี่เนาะ ก็ตะกี้ไปอยู่ไสตะกี้
แต่กี้อยู่กรุงเทพเนาะ
อื
แต่กี้เฮ็ดงานอยู่กรุงเทพ
ม อืมอืมอืมเฮ็ดงานนี่งานหยังอ่ะ
แบบงานขายกาแฟแหน่จั่งซี้นะ ก็งานบ้านแหน่
อื
บางทีเปลี่ยนเปลี่ยนงาน
ม
เป็นงานจากงานบ้านก็มาเฮ็ดงานร้านกาแฟหั้นนะ
อื
ร้านกาแฟสด
ม โดยโดย อยู่แถวไหนน่ะอยู่
นนทบุรี
อยู่แถวนนทบุรี
โดย
โอ้ไปได้จักปีแล้วสาว
โอ้ หลายปีแหละไปแบบไปไปมามาจั่งซี้หั้นนะ
อืมอืมอันนี้ก็ถือว่า กลับมาแต่หึงนะบ่นี่
กลับมาสิฮอดเดือนแล้วเนาะ
โอ้หากก็กลับมาแต่ไทยนี่เนาะ
กลับมา โดย
อ๋อสักพ่อจังว่าบ่ค่อยเห็นเนาะคือตั้งเจ้าอยู่ไทยเนาะ
โดย
อืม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 พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็เป็นสาวผู้จบผู้งามผู้หนึ่งพี่น้องเอ้ย หากแต่ว่าเป็นได้คือในชีวิตเจ้าเคยผ่านการแต่งงานอย่างนะบ่
แต่ง เคยแต่งแล้วเนาะ
อืมเคยแต่งแล้ว
แต่ง โดย แต่งงานแล้ว
โอ้มีลูกมีหยังนำกันอยู่บ่
เอ่อ มีลูกนำกันสามคนเนาะ
อืมอืมอืม
เลิกรากันแบบนี้มีลูกนำกันสามคน บัดทีนี้ อยู่นำกันบ่ได้ก็เลิกรากันบัดนี้
โอ้เลิกเลิกลากับอ่าทางผัวนี่มาจักปีแล้ว
อือ เกือบสิบกว่าปีแล้วเดะ
อืมถือว่าหลายแล้วเนาะ
โดย
อืมอืมอืม แล้ววันนี้ก็คือได้คืออันที่ว่าเอื้อยเว้ามานี่คือว่าเคยเคยมีแฟนสองคนบ่
แม่น ก็บางทีเลิกรากันไปกับแฟนเก่าเนาะ บัดทีนี้
โดย
ไปกรุงเทพอีก บัดนี้ไปเฮ็ดงาน บัดนี้เจอกันที่กรุงเทพคนกัมพูชาบัดนี้หั้น
อืมอืมอืมคู่ที่สองน่ะเป็นคนกัมพูชา
โดย
อืมอยู่กันมาจักปีกับคนนี่
สามปีก็มีลูกผู้หญิงผู้หนึ่งเนาะ
อ๋อลูกน้อยคนนี้เนาะ
โดย
อืมถือว่าผู้ใหญ่น่ะสามบ่
ผู้ใหญ่สาม
ผู้น้อยอันกับลูกคนกัมพูชานี่คนหนึ่ง
โดย
โอ้จักปีผู้น้อย
ผู้น้อยสิสองปีแล้วเนาะ
อืมอืมอืม
ปีปลายเข้าสองสิสองปีแล้วแหละ
โดยแล้ววันนี้ก็เฮ็ดได้ซะคือได้กลับมาซะ
คือแบบบ่ผิดเลวกันนี่แหละ ผิดเลวกันแบบตบตีลงไม้ลงมือจั่งนี้ก็ขอแยกทางกับเพิ่นหั้นนะหอบลูกมาจั่งซี้นะ
โอ้ บ่ได้ก็หอบลูกมาแต่ฝั่งไทย
โดย
มาอาศัยพ่อแม่เพิ่งใบบุญอยู่ฝั่งลาว
โดยก็อาศัยอยู่กับพ่อแม่นี่แหละ
อืม อืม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 โดยโดยญาติพี่น้องเจ้าได้สามีกันจักคนน่ะ
ญาติพี่น้องบ่มีอ้ายผู้หนึ่ง เอื้อยผู้หนึ่งเนาะ
อืมมีนำกันทั้งเบิดสามคนบ่เฉพาะลูกแม่เจ้า
โดยมีนำกันสามคน
โอ้ถือว่า
ข้อยเป็นผู้หล้าเนาะ
เจ้าลูกหล่า
โดย
อ๋ออ๋อถือว่า พ่อแม่นี่ยังเบิดบ่
พ่อแม่เพิ่นยังเบิดเนาะ แม่เพิ่นก็เฒ่าแล้วเนาะ เพิ่นก็มอตาก็มัวเนาะ
อื ม
แนมบ่ค่อยเห็นแบบหูเพิ่นก็ หูหนักหั้นแหละ บ่ค่อยได้ยินปานใดแม่ก็ดีหั้นนะ
อืมว่าแรกก็คำว่าค่อยนี่เพิ่นสิบ่ได้ยินเนาะ
โดยต้องเว้าแรงแรงกับเพิ่นเนาะ
โอ้โดยโดย มันนี่ก็คือว่าเลิกลากับผัวคนใหม่นี่ เฮิงเติบแล้วบ่
เออ หลายเดือนแล้วได
อื
ที่แหะๆ
ม
ยังเจ็ดแปดเดือนที่เข้าปีแล้วมั้งก็นั่นเนาะ
ก็ ก็ถือว่ารายเดือนแล้วเนาะ
หลายเดือนเนาะ
หากแต่ว่าคือการที่แบบว่าเลิกลากันนี่ก็คือแบบผิดเถียงกันเรื่องตบเรื่องตีเนาะ
โดยก็เพิ่นลงไม้ลงมือเนาะอยู่อันนั้นก็เลยหอบลูกมาแล้วก็เลยท่าตอนนั้นเพิ่นก็โทรมาง้อมาหยังเนาะก็เลยว่าบ่กลับไปแล้วจั่งซี้นะ
อืม อืมอืม อื
ถ้าลงไม้ลงมือมันเป็นไปบ่ได้เพิ่นก็อ๋อก็ตามนั้นเพิ่นก็ว่าหั้นนะ
ม อืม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 
ก็เลยขอแยกทางกันเพิ่นก็ไปทางเพิ่นข้อยก็มาอยู่บ้านหั้นนะ
อืมอืมถือว่าอ่าคนกัมพูเชียนี่มันแบบเพิ่นก็เป็นคนไทยนะบ่ได้ว่าจั่งใด
อ่าเขมรเนาะเขมรแบบ
เป็นเขมรอืม
บ่แม่นคนไทยเนาะเขมร
เขมรว่าง่ายๆกับแบบเขมรพม่านี่บ่
เขมรพม่าจั่งซี้แหละนะ
โอ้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 โดยเพิ่นก็บ่ได้ไปพบไปเจอกันบ่เฮ็ดงานบ่
เจอกันทางทาง เฟซบุ๊ก เนาะ
อืมอืมคุยกันทางโทรศัพท์แล้วก็
โดย
อ่าเกิดมักเกิดฮักกัน
โดยแล้วก็มาใช้ชีวิตนำกันก็บ่ได้แต่งการแต่งงานหั้นนะ
อืมคารองที่สอดได้ค่ะ
ก็อืมบ่มีแหละอยู่นำกันซื่อๆหั้นนะ
แบบ มักฮักแล้วไปอยู่นำกันซื่อ
มักฮักคุยกันเพิ่นว่าเออตอนแรกก็คุยกันว่าเออสิเก็บเงินเก็บคำมาแต่งมาขอเนาะแต่กี้ก็บัดทีนี้
ๆโดยโอ้
แบบอยู่กันหาเงินหาคำแล้วทะเลาะเบาะแว้งกันหลายบ่อยเพิ่นก็กินเหล้าหั้นแหละนะ
อื
เพิ่นกินเหล้าเมาเนาะ
มอืมอืมอืมกินเหล้าเมาแล้วมันก็สิมีอ่าผิดเถียงกัน
โดย
โดยโดยแล้วบัดนี้เฮาก็อยู่นำเพิ่นนี่ก็ถือว่าแบบได้มันมันเป็นได้เพิ่นตีคู่มือบ่หรือว่าจะได้
บ่นะก็บ่แม่นสิตีคุมื้อบางทีก็เพิ่นกินเหล้าหลายก็เว้าเพิ่นแหละเนาะว่าเงินคำก็บ่มีจั่งซี้นะเอาไปกินเหล้ากินหยังเบิดจั่งซี้เนาะก็บอกเพิ่นเพิ่นก็เลยว่าเอ่อเพิ่นหาได้เพิ่นว่าเพิ่นมีสิทธิ์กินของเพิ่นก็บ่ถูกต้องปรองดองกันก็เลยว่าเออบัดทีนี้พอมันแรงขึ้นแรงขึ้นก็บัดทีนี้เว้าซุมื้อซุมื้อก็บ่ไหวเนาะเพิ่นกินหลายมื้อหลายวันบ่แม่นว่าโดนโดนกินเทื่อหนึ่งก็บ่ว่าเนาะแต่อันนี้
อืมอืม อืมอืม โดย อืม โดย บัดนี้ก็เลยเว้ากันหลายแล้วก็เลยแบบว่าเกิดลงไม้ลงมือกัน
โดย
ทางสาวก็เลยอดบ่ได้ทนบ่ไหว
โดย
อีกอย่างก็มีลูกน้อยเนาะ
โดย
ก็คือตอนที่มีลูกน้อยนี่เพิ่นตบเพิ่นตีเจ้าก็คือลูกก็อยู่ด้วยกันนั้น
ลูกอยู่นำกันอุ้มลูกอยู่นั่นแหละ
อื
อุ้มลูกอยู่ก็ดีแล้วว่ามือเพิ่นบ่ตบลูกถ้าตบลูกก็ทางนั้นก็หัวแตกแล้วเนาะฝ่ามือเพิ่นใส่ก็ยันสลบเลยแหละลูกก็บางทีบ่ถูกลูกเนาะมาถูกข้อย
ม อืมอืมอืม โดยโดย อ่าแล้วก็เลยทางเจ้าก็เลยได้อุ้มลูกกลับมาประเทศลาวบัดนี้เนาะ
โดย โดย
ก็คือตอนที่อ่ากลับมานี่ทางเพิ่นก็ยังอยู่ในเจ้าอยู่บ่หรือว่าเพิ่นบ่ได้อยู่เฮือน
บ่ตั้งแต่มื้อนั้นเขาก็หอบลูกไปอยู่กับญาติไปอาศัยอยู่กับญาติพี่น้องก่อนเนาะ
อื
ก็เลยแบบ
ม
ช่วยเพิ่นเฮ็ดงานหลายเดือนเติบแล้วบัดนี้ได้เงินได้คำบัดนี้ยืมหมู่ยืมพวก
อืมอืม
นั่งรถมาบัดนี้เพิ่นก็
อื ม
มื้อมาก็ยืมเขาก็ยังบ่ทันได้ใช้ดอกเพราะว่าอือ
โดยโดย
เอาลูกมาก่อนเนาะเพราะว่า
อื ม
ไปก็บ่ได้ทำงานเก็บขวดเก็บหยังขายมันก็บ่พอจั่งซี้นะช่วยหลานเพิ่นจั่งซี้นะช่วยพี่น้องเพิ่นนั่นแหละ
อืมอืมอืม อืมอืมอืมก็เลยแบบว่าอุ้มลูกมาก่อนไปอาศัยเพิ่งพาใบบุญเพิ่นก็คือว่าแหละญาติพี่น้องเนาะ
บ่พอ โดย โดยเพิ่นก็บ่มีคือกันหั้นนะ
เพิ่นก็ อืมเพิ่นก็หาเช้ากินค่ำคือกัน
โดย
อืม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 คือว่าเดี๋ยวเนาะพี่น้องเอ้ยเฮาก็ไกลบ้านไกลเมืองเนาะ
โดย
ลูกผัวก็อีกอย่างก็เป็นคนกัมพูชาพี่น้องเอ้ยมันก็เกิดแบบอ่าเว้าหยังผิดใจเพิ่นเนี่ยก็สิลงไม้ลงมือคือเว้าหั่นแหละอ่าก็ถือว่าเห็นใจอยู่พี่น้องเอ้ยก็เลยได้กลับมาแล้วก็บัดนี้ก็คือพร้อมนะบ่บัดนี้นะ
พร้อมเนาะ
พร้อมที่จะเอาคนใหม่มาดูแลบ่หรือว่าใด
โดยพร้อมที่เอาเพิ่นเปิดใจให้คนใหม่มาดูแลเนาะ
ๆเออ อืมอืมอืมก็ถือว่าคำว่ามีคนมาดูแลก็พร้อมที่ให้โอกาสหรือว่าพร้อมคุยกันแม่นบ่
คือว่าเราคุยกันก่อนเนาะ
อื
จั่งใดก็ว่ากันหั้นนะ
ม โดยเรื่องอ่าอนาคตข้างหน้าจึงค่อยว่ากันทีหลังเนาะ
โดย
โอ้โดยแต่การที่ว่ามาอ่าเปิดใจหาคนดูแลนี่โดนนะบ่ได้จักมื้อแล้ว
ก็ สิดึง ที่เดือนละมั้งเปิดใจนี่ก็
อื มและทั้งเจ้าน่ะมีหรือบ่คนที่ถูกใจตอนนี้
คือเพิ่นทักมาก็ทักมาก็แป๊บเดียวก็คุยกันบ่แน่บ่นอนเพิ่นก็ไปหั้นนะเพิ่นทักมาคุยอยู่แต่ว่าบ่แม่นว่าคุยกันจริงจังซุมื้อซุวันน่ะเนาะบ่มีเนาะ
อืมแบบมีแต่ว่าผู้ว่าผู้สาวไปโอ้ร่มดินกันธรรมดาเนาะ
โดยแล้วก็มีเอ่อทางบ่โดนเนาะทางเพิ่นก็ทักมาก็เป็นผัวเพิ่นเนาะ
อื
อ่าบัดทีนี้เมียเพิ่นก็
ม
add LINE เข้ามาเนาะ
อื
มีคนที่มีเมียแล้วเพิ่นก็
ม
add LINE เข้ามามาทักว่าเพิ่นโสดเนาะแล้วบัดทีนี้เมียเพิ่นก็
โดย
LINE มาหาอีกเนาะ
โดย
LINE มาถามว่าอันเพิ่นก็ส่งรูปมาให้ว่าอันนี้คือผัวของข้อยเพิ่นบอกหั้นนะก็เลยว่า
อื ม
ก็เสียความรู้สึกเนาะคนเราเนาะเพิ่นนึกว่าเพิ่นสิจริงจังแบบทักมาคุยแบบว่าเออเพิ่นโสดอีหลีจั่งซี้หั้นนะก็เลยรับ
โดยโดย
add เพิ่น
อืม โดย
พอสุดท้ายมาเมียเพิ่น add LINE เข้ามาก็เลยสอบถามเมียเพิ่นว่าเจ้าเอา ไอ ดี LINE ข้อยมาแต่ไสน้อว่าเอาจากแฟนข้อยเพิ่นว่าจั่งซี้
อืม โอ
อืม้อันเพิ่นก็เลยส่งรูปเพิ่นนอนเพิ่นนอนเตียงคู่กันมาให้เบิ่งเนาะว่าอันนี้คือผัวเพิ่นเพิ่นว่าก็เลยว่าไปขอโทษเพิ่นเนาะเพราะว่าก็บ่รู้เนาะว่าเป็นผัวเพิ่นจั่งซี้แต่เมียเพิ่นก็บ่เอาเรื่องเอาราวแต่ว่าข้อยก็เสียความรู้สึกเนาะแบบบ่คิด
โดยก็ถือ อืมอืมอืม โดย อื มอืมอืม อืม
ว่าเพิ่นสิมาแบบนี้หั้นนะ
โดยแต่วันนี้ก็คือทางเจ้านะฮู้จักกับอ้ายคนที่มีแฟนนี่โดนปานใดแล้ว
บ่โดนดอกเพิ่นเพิ่นทักมากำลังว่าสิคุยก็ประมาณสองมื้อสามมื้อจั่งซี้แหละเพิ่นทักมาเนาะ
อืมก็พอดีแฟนเพิ่นน่ะแอดมาหาเจ้าก็เลยบอกว่าผู้นี้เป็นแฟนเราเลยอย่างนี้แล้วเนาะ
add มาหา โดย
และทางเจ้าก็คือว่าหยุดแล้วเป็นบ่ตอนนี้
หยุดแล้วเพิ่นผัวเพิ่นก็บ่ได้ทักมาเลยเนาะเพราะผู้รู้ว่าเมียเพิ่นจับได้เนาะ
อื ม โดยโดยจังซี่แหละเนาะแม่พี่น้องไอ้สาวโสดที่ว่าเพิ่นมาเปิดใจบางเทื่อก็ถูก อ่าผู้มีลูกมีเมียมาโอ้มาล้มน้ำเนาะสาวเนาะ แล้วก็มาเว้าให้เฮาแล้วก็เฮากับผู้ที่เฮาบ่ฮู้หยังเฮาก็ไปรับหรือว่าไปคุยแล้วก็มาคุยกันแล้วก็มันก็สิเสียความรู้สึกหรือว่าเสียใจเนาะสาวเนาะ
โดย โดย
คำผู้ใดสิเข้ามาโอ้มาล้มน้ำสาวโสดหรือว่าผู้ที่เพิ่นอยากสร้างครอบสร้างครัวนี่ก็ขอให้เป็นคนโสดเนาะสาว
โดย
อ่าสิเป็นพ่อห้างมีหยังก็ตามแย่หากแต่ว่าขอบ่ให้มีเมียเนาะ
โดย
อืมอืมอืมแต่คือสมมุติว่าคนที่เจ้ามักได้สาวๆเอาเอาอายุส่ำใดเนี่ยสมมุติว่า
อันนี้บ่ คือบ่จำกัดอายุ
อืม
เอาที่ว่าประมาณเจ็ดสิบกว่าลงมาเนาะ
เอาเจ็ดสิบลงมาหรือว่าหกสิบก็ได้เนาะว่าง่ายๆก็เอาอ่า
โดย เจ็ดสิบห้าลดลงมาเนาะ
ผู้ดูอืม
ประมาณนี้
เอาว่าง่ายๆก็อยากเอาผู้ดูแลเฮาไล่นะว่าซั่นซะเนาะ
โดย
ถ้าว่าสิเอาอายุเล็กน้อยหลายก็เป็นได้ยันเฮาเพิ่นดูแลเฮาบ่ได้ประมาณนี้บ่
คืออายุน้อยหลายก็จั่งใดล่ะ ย้านเพิ่นแบบว่าเนาะ ภาระข้อยก็มันหลายเกินหั้นนี่นะเนาะ เขาอีกอย่างเขาก็อายุยังน้อยน้อยเกินก็บ่ไหวเนาะ
อืม
บ่เอาคือกัน
อื
แบบ
ม
สิบกว่าจั่งซี้นะก็บ่เอาคือกันแหละ
อืมมีแต่เอาอายุใหญ่เนาะ
โดย ยี่สิบขึ้นเนาะ
ว่าง่ายๆก็อ่าเอาแต่อายุอ่าว่าง่ายๆเจ้าตอนนี้สามสิบสองเนาะ
โดย
คำคือสิเอาก็แบบดื่นเฮาขึ้นเมื่อ
โดย
อ๋ออ๋อก็ว่าง่ายๆก็เอาผู้แบบว่าเป็นผู้ใหญ่พอ
โดย
อืมอืมแต่คนที่เจ้าอยากโอ้อยากล้มแต่คนที่เจ้าเปิดโอกาสให้เป็นหนุ่มทางใดก็ได้บ่
โดย บ่ว่าไทย บ่ว่าคนบ้านเรา บ่ว่าอเมริกา อยู่ต่างประเทศ อยู่ทางใดก็คุยได้เบิด รับได้เบิดเนาะ
อืมขอแต่ว่าคนนั้นจริงใจจริงจังต่อเฮาเนาะ
โดย ขอแต่เพิ่นว่าจริงจังแบบว่าบ่มาตั๋วบ่มาหลอกจั่งซี้ก็
อื ม อืมอืมอืม
รับได้เบิดเนาะ
โดยก็คือที่เจ้าเว้ามาเมื่อกี้นี่แหละเนาะ
โดย
ที่ว่ามีลูกมีเมียแล้วเพิ่นโทรมาก็ถึงเมียเพิ่นจับได้เนาะ
โดยเพราะว่าเคยเจอมาแล้วนั่นนะ
อื
ถ้าเกิดว่ามีลูกมีเมียแล้วบ่อยากให้
มอืม
add LINE มาหา บ่ บ่ต้องมาให้ความหวังอิหยังประมาณนี้หั้นนะ
อืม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 
คนเรามันเสียความรู้สึก
โดยเพราะว่าคือทางเจ้านี่คำว่ามักแล้วก็คืออยากให้แบบว่าจริงจังจริงใจต่อกันบ่ให้ตัวว่าเออข่อยมีเมียแล้วไปว่าว่าบ่มีเนาะ
โดย โดย
มันก็พอเฮามาฮู้ที่ดังเนี่ยก็มันเป็นจังไดมันก็เสียความรู้สึกเนาะ
เสียความรู้สึกเนาะ บางทีมันต่ำใจแล้วคนเราเราแบบ
อื ม
เราเป็นคนที่ว่าเปิดโอกาสแบบว่าเราโสดเนาะ เราอยากรับคนที่มาแบบมาจริงจัง
อืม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 
แล้วทีนี้เพิ่นมาหลอกแบบว่าบ่มีลูกบ่มีเมียจั่งซี้นะ
อื
แล้วสุดท้ายเมียเพิ่น
ม
add LINE มาจั่งซี้นะ
มันก็เสียความรู้สึกเฮาแม่นบ่
โดย
อืมอืมอืมพี่น้องเนาะเราก็คือว่าแหละอายุสามสิบสองปีเราก็เคยอยู่ไทยพี่น้องเนาะวันนี้ก็คือเลิกลากับแฟนก็หลายเดือนแล้วเนาะ
โดย
ก็คือทางเจ้านี่ก็เคยมีแฟนก็สองคนเนาะ
โดย
อืมก็คือคนเก่าน่ะเลิกมาสิบกว่าปีแล้ว
โดย
อืมอืมอืมของแต่คือตอนนี้ทางอ่า สาวสาวนิดได้เนาะ
โดย
อ่าคือทางสาวนิดเราก็เพิ่มพร้อมเปิดโอกาสให้ตัวเองพี่น้องเอ้ยพร้อมเปิดโอกาสให้ตัวเองอยากอ่าหาคนมาดูแลหรือว่าสร้างครอบสร้างครัววางอนาคตไปด้วยกันเนาะ
โดย
อืมเพราะว่าที่ผ่านมานี่ก็อ่าคือเราหู้นี่แหละพี่น้องเอ้ยเราก็เคยเจ็บมาแล้วเนาะก็บ่อยากมีอ่าข้างๆต่อๆไปเนาะ
<laughs> โดย
เออ เออเออเออโดยโดยหากแต่ก็คือคนที่เจ้าฮักนี่แบบมีลูกอ่ามีลูกติดอีหยังก็บ่ว่าบ่
บ่ว่าเนาะ รับได้เบิดเนาะ
อืมเพราะว่าเราก็คือมีลูกติดคือกันเนาะ
โดย
อืมอืมอืมเห็นพี่น้องแล้วแล้วก็เป็นแม่ห้างคือว่าแหละเนาะแม่ห้างนะเพิ่นเอิ้นเนาะ
โดย
คืออันผัวที่ผ่านมานี่สองคนนี่ก็คือว่ายังมีชีวิตเบิดแม่นบ่
ยังมีชีวิตอยู่เนาะ
อืมก็เอิ้นแม่ห้างเนาะพี่น้องเอ้ยโดยโดยโดย <laughs> อันนี้น่ะเป็นอ่าเลินเฮือนเลินซ่านตรงไร่ตรงนาจะบ่อันตรงข้างๆไปแบบนี้นะ
แม่น อันนี้คือ คือไร่นาเนาะ ไร่เดินเรือน
อ๋อ
แต่ว่านาน่ะ แต่ว่านานี่หั้น อันนี้เป็นเดินเนาะ
อ๋ออันนี้เป็นเดินเฮือนเดินหยังบ่
แล้วก็อันนี้ก็คือเรือนเนาะ
โอ้อ่าทางนี้น่ะเป็นเฮือนแม่นบ่
โดยนี่ข้างๆเรือน
อ๋ออันอันนี้น่ะเป็นเฮือนบ่ที่เจ้านอนบ่นี่นะ
โดยก็อยู่กับพ่อแม่เนาะ อ
โอั้ถือว่าเฮือนซ่านก็ถือว่าเป็นแบบอ่าคล้ายๆเถียงไร่เถียงนาเนาะ
นนี้ โดยเอาเถียงนาเป็นเรือนว่าซั่นซะ บ่มีเรือนเนาะ
อื
เรือนก็เรือนข้างๆก็มีแต่เรือนอ้ายเรือนน้องเพิ่น
ม หากแต่ว่า
เรือนอ้ายกับเรือนเอื้อย
เฮือนอันแถวอันทางนี้ก็แบบแบบอันแถวนี้ก็เป็น
ของพี่น้องเพิ่นเนาะ
เป็นเฮือนพี่น้องบ่ตัวนี้นะ
โดย
โอ้โอ้ตอนนี้เพิ่นอยู่เฮือนอยู่บ่
บ่ เพิ่นบ่ได้อยู่
เพิ่นไปไสซะ
เพิ่นไปกรุงเทพเนาะ เพิ่นไปภาคใต้
อ๋อ
เพิ่นไปหาเงินหาหยัง
อ๋อเพิ่นไปทำงานอยู่ภาคใต้
โดยคืออ้ายเพิ่นก็ใช้ชีวิตอยู่กับเมียเพิ่นอยู่กรุงเทพเนาะ เมียเพิ่นเป็นคนไทยเนาะ
โอ้คืออ้ายเจ้านี่เคยมีแฟนมีแฟนเป็นคนไทยบ่ตอนนี้นะ
โดย
อ๋อมีแฟนเป็นคนไทยแต่ตอนนี้เพิ่นอยู่อ่าแถวใดของฝั่งไทยจ้ะ
ตอนนี้เพิ่นอยู่นครศรีธรรมราชเนาะ เพิ่นอยู่ภาคใต้
โอ้บ้านบ้านเกิดเพิ่นเลยบ่
บ่ เพิ่นไปทำสวนทุเรียนเนาะ
อืมไปเฮ็ดสวนทุเรียน
โดยเพิ่นเป็น
หากแต่ฮู้ว่าเป็น
ลูกน้องเขาแบบว่ารับจ้างรายเดือนคือกันนั่นแหละ
อืมหากแต่ว่าเป็นคนไทยเนาะ
โดย
อืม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 พี่น้องเอ้ยนี่แหละเพราะว่าเราก็อ้ายเรามีแฟนเป็นคนไทยค่ะสมมติว่าคนไทยมาจีบเจ้าเจ้าก็คือว่าสามารถไปมีอยู่พุ่นก็ได้เนาะเพราะว่าเอ้ยน้องเขาก็มีอยู่พุ่นแล้วเนาะ
โดย โดย
เออขอให้สมหวังความฮักเด้อสาวเด้อเนาะ <laughs> เออเนาะโอ้เราก็เคยเห็นแต่ว่าหลายๆคนมาถ่ายคลิปหรือว่าถ่ายทำเนาะสาวเนาะหันไปคือสาวไล่นี่ก็มาเป็นครั้งแรกพี่น้องเลยก็ถามก็คือว่าแหละเรื่องกฎหมายไปเหตุก็คือเราเล่ามาเด็เนาะสาวเนาะ
โดย โดย
อ่าก็คือเลิกลากับผัวพี่น้องเลย อ่าเมื่อยแล้วว่าซั่นกับคนผู้เก่าเนาะ
<laughs> โดยเมื่อยแล้ว
<laughs> เออไปทำงานแบบอ่าเอาลูกเอาผัวอยู่พุ่นน่ะหาเงินหาค้ำเป็นได้ซะซะมันบ่ได้บ่โดยได้
ก็มันบ่พอได้บ่พอหยังดอก มันบ่พอใช้พอจ่ายนี่แหละเนาะบางทีก็
อืม อืม
อั่น ข้อยก็บ่ได้เฮ็ดงานแหน่จั่งซี้นะ ช่วยเพิ่นแหน่บ่ช่วยเพิ่นแหน่
อืมอืมอืม
บางทีก็ผัวหามาได้ผัวก็เอาไปซื้อกินเบิดจั่งซี้นะ
อ๋อแบบกินเหล้ากินหยังสิบ่
โดยเพิ่นก็เอาไปซื้อเหล้าซื้อหยังซื้อหมู่พวกเพิ่นเนาะ
อื ม โดยโดยโดย
เพิ่นบ่ค่อยใส่ใจครอบครัวเท่าใดเนาะ
โอ้วันนี้ก็เลยทั้งเจ้านี่ก็เลยว่าเมื่อยแล้วเนาะกับคนผู้นี้แม่นบ่
ท้อแล้วบ่ไหวแล้ว
<laughs> โอ้ยโดยโดยพี่น้องเอ้ยอืมอืมอืมหากแต่คำว่าคนมักคนฮักเจ้านี่เจ้าสิบ่ตั๋วบ่หยังเพิ่นบ่
บ่เนาะ คือบ่ตั๋วบ่หยังขอแต่ว่าให้เพิ่นจริงใจก็พอเนาะ
อืม อืม
แบบว่าจริงใจดูแล เอ่อ ครอบครัวข้อยได้ รับสารของฐานะของข้อยได้เนาะ ข้อยก็คุยได้เบิดเนาะ
อื มเพราะว่าเราก็เป็นแบบว่ามีตำหนิแล้วเนาะ
โดย
หรือว่าเราก็เป็นแม่ฮ้างมาก่อนแม่นบ่
โดย
มีลูกแล้วสี่สามบ่สี่
สี่คนเนาะ
สี่ทั้งผู้น้อยเนาะ
โดย ตอนนี้มีผู้น้อยอยู่นำเนาะ
อืม
นอกนั้นลุงเพิ่นเอาไปช่วยเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแหน่จั่งซี้เนาะ แล้วก็อันนั้นป้าเพิ่นช่วยเอาไปแหน่
อื ม
มันหลายคนมันบ่กุ้มกินเนาะ
โดยคือว่าว่าลูกเจ้านี่หลายคนบ่กุ้มกินน่ะก็เลยป้าลุงนี่ก็ช่วยเอาไปเลี้ยงนำ
โดยเพิ่นเอาไปช่วยเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานพอได้เพิ่นให้เงินจั่งซี้นะ
อ๋ออืมอืมอืมแต่ละคนมีจักปีแล้วลูกเจ้า
คนใหญ่สิบปลายปีแล้วสิบหกแล้วเนาะ
โอ้โอ้ผู้ที่สองอหย่างนี้ค่ะ
เจ็ดแปดปีคือกันแหละ
อืมบ่ได้ก็แต่ละคนนี่ก็ถือว่ามีอายุเติบแล้วเนาะ
แปดปีเก้าปีคือกันแหละ โดย
ดูแลตัวเองได้แล้ว
โดย
อืมผู้น้อยน่ะจะเอามาเนาะ
โดย
อ่าลูกสามคนนี่ยังอยู่ฝั่งไทยพุ่นบ่
ยังอยู่เพิ่นอ้ายนี่เพิ่นหาไปก็อยู่แถวนั่นแหละฝั่งไทยนั่นแหละ เพิ่นหาก็เอาลงไปหั้นนะ
อ๋อหากแต่ผู้
เพิ่นช่วยเพิ่นช่วยเอาลงไป
ผู้ที่สองอันเด็กน้อยผู้ที่สองนี่จ้ะอยู่ฝั่งไทยบ่
ผู้หนึ่งอยู่นำข้อย อยู่นั่นอยู่นำป้าอยู่ในบ้านนี่บ่ได้ไป
อ๋อผู้ที่อ่าผู้ที่สองกับที่สามนั้นยังอยู่ในหมู่บ้านนี่
โดย
หากแต่อยู่นำป้านำลุงเนาะ
โดย
หากแต่ผู้น้อยอยู่นำเจ้า
โดยเพิ่นแต่ตอนนี้อยู่นำผู้เดียวตอนนี้ค่ะ
อื ม
อันนั้นป้าเพิ่นเอาไปช่วยเลี้ยงนำจั่งซี้นะ
อืม โดยหากแต่ลูกกกน่ะไปไทยเนาะ
ไปอยู่กับป้า โดยเพิ่นหาก็เอาไป
อืมอืมอืม
ไปเฮ็ดงาน
แต่คือทั้งเจ้าน่ะขึ้นมาน่ะสิบ่ลงไปแล้วบ่บัดนี้น่ะ
ช่วงนี้บ่ข้อยก็ยังยังบ่คิดสิอยากลงไปเนาะ ลูกก็ยังน้อยอยู่ แม่เพิ่นก็บ่สำบายแหน่หั้นนะ อยากดูแลแม่ก่อนจั่งซี้
อื
มีแต่ว่าพยายามข้อยก็ทุกวันเนี้ยก็ไปหาขายหั้นขายนี่ในตลาดเนาะพอได้มาช่วยเลี้ยงแม่ก็ดูแลแม่กับลูกหั้นแหละ
ม โอ้โดย โดยขายขายยังไปขายตลาด
ผักแหน่ตามป่าในผักหยังผักตำลึงผักบ้วงจั่งซี้ล่ะนะ ไปขายเก็บ
อ
ไปขาย
ืมอืมอืมอืม
แล้วก็เทาบางทีก็ไปขอเพิ่นลง บางทีก็เรามีทุนมีหยังก็ไปซื้อบัวเพิ่นไปขายเนาะ
โอ้แบบว่าหมากบัวที่เราปิดกินในมันนี่บ่
โดยแม่น
เออเราก็ได้มาเราก็ไปขาย
โดยบางทีก็ไปรับเอานำเพิ่นมาไปขายก่อน ขายเลาะขายแล้วก็มา ให้เพิ่นเนาะจั่งซี้นะ
อื
เราบ่มีทุนไปจ่ายเพิ่นก็ขอเพิ่นจั่งซี้ทุน
ม โดยขายแต่ละมื้อได้มื้อละเท่าไหร่
โอ้ บ่หลายแหละ ถ้า ถ้าเป็นผักเป็นหญ้า ถ้าเป็นผักเป็นเถาก็ประมาณสี่สิบห้าสิบนี่แหละ ถ้าเป็นวัวก็ประมาณร้อยสองร้อยนี่แหละ
อืม
ห้าสิบพันหกสิบพันเนาะ
โอ้เป็นเงินบาทเนาะ ถ้าคำเป็นเงินบาทก็ได้อยู่ร้อยสองร้อยบาท
โดย
อืมเนี่ยชีวิตอ่าบ้านนอกบ้านนาเฮาเนาะการแบบว่าทำมาหากินการที่แบบว่าเป็นหยังคนลาวสั่งไปทำงานอยู่ไทยมันก็เพราะว่าสาเหตุแบบนี้แหละเนาะอ่าบ้านเมืองเฮามันบ่มีการมีงานเฮ็ดแต่ค้าขายหยังก็พอได้แต่อ่าซื้ออยู่ซื้อกินเนาะสาวเนาะ
โดย โดย
บ่พอสิได้แบบว่าเป็นกอบเป็นกำหั้นนะพี่น้องเอ้ยทำจังซี่แหละทำให้แบบว่าอ่าสาวนิดเพิ่นเนาะไปทำงานแล้วเพิ่นก็กลับมาถ้าว่าบ่เลิกลากับผัวก็คือยังสิอยู่พุ่นแม่นบ่
โดย โดย
อืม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 เป็นกำลังใจให้เด้อสาวเด้อเนาะมีแต่เปิดใจครั้งนี้ก็ขอให้สมหวังเนาะ
โดย <chuckles>
เป็นหนุ่มทั้งใดก็อย่าหักอกละเด้อพี่น้องเลยเนาะเบิ่งเรานี่ก็คือแบบอ่าเบิ่งกับคนสิช่วงสิจริงใจจริงจังอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยคือสิตัวคนบ่เป็นดอกเนาะเบิ่งนี่เพราะว่าเราก็เคยผ่านแบบว่ามีครอบมีครัวมาแล้วหั้นนะเนาะ
โดย
อืมเราก็อยากมีคนมาดูแลเนี่ยเราก็มีอ่าภาระหลายแน่พี่น้องเอ้ยก็คำมักฮักเราก็บ่อยากให้ติสิ่งที่เราเป็นหั้นนะพี่น้องเนาะเพราะว่าเราก็มีมลทินแล้วแม่นบ่สาวมีอ่าตำหนิแล้วหั้นนะพี่น้องก็หลายคู่หลายคนก็ฮู้ๆกันแหละเนาะตามที่เราเบิ่งในคลิปแต่ละช่องเนาะสาวเนาะ
โดย โดย
อืมถือว่าเปิดใจแต่ละช่องนี่ก็ยังบ่มีคนที่ถูกใจเนาะ
ยัง บ่แม่นว่าข้อยบ่ถูกใจนะ บางทีเพิ่นมาแป๊บแป๊บเพิ่นก็ไปเองของเพิ่นเนาะหรือว่าอาจเพิ่นสิรับ้ฐานะข้อยบ่ได้บ่
โอ
บางทีหรือว่าอาจเราเป็นแม่ฮ้างหรือจั่งซี้เนาะ
อืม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 
จั่งซี้นะ
อื มบ่ได้คุยดีๆจังซี่ก็อ่าหนุ่มโสดหรือว่าว่าโสดจังซี่เพิ่นก็ห่างเหินไปเองจังซี่บ่
เพิ่นคุยมื้อหนึ่งสองมื้ออาทิตย์หนึ่งนี่เพิ่นก็บ่ตอบ LINE เองเพิ่นเนาะ เพิ่นไปเองเพิ่นก็บ่ได้ร้ายได้หยังเพิ่นเนาะ บางทีโดนโดนเพิ่นก็ทักมาก็คุยนำเนาะ
อืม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 
บ่ได้รังเกียจเนาะ
โดยโดยหากขอแต่ว่าคุยนำกันก่อนเนาะ
อืม โดย
บ่แม่นว่าสิแบบหายไปแล้วก็เงียบจังซี่บ่เอาเนาะเพราะว่าเราบ่รู้สาเหตุแม่นบ่
<chuckles> โดย โดย ถ้าบ่คุยบ่หยังก็บอกกันก็บ่ว่าเนาะ
อืม โดยสิมักหรือบ่มักก็ให้บอกกันตรงๆว่าซั่นซะเนาะ
โดย
หรือว่าเป็นอ้ายเป็นน้องกันก็ได้บ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ยเราก็เปิดโอกาสให้หนุ่มๆหลายๆคนเข้ามาโอ้มาลมแล้วก็มาทักทายแบบทำความรู้จักกันเนาะสาวเนาะ
โดย
อืมอืมอืมก็ถือว่าทางลาวนี่ก็พร้อมพี่น้องเอ้ยพร้อมที่เปิดโอกาสให้หนุ่มหลายๆคนแล้วก็พร้อมเปิดโอกาสให้ตัวเองมีความรักครั้งใหม่ว่าซั่นซะเนาะ
โดย <chuckles>
<laughs> โดยโดยอ่ะสะโอเคสิประมาณนี้เนาะสาวเนาะเฮาก็ถือว่าโดนพอสมควรเนาะ
โดย
ถ้ามีอ่าหนุ่มคนใดสนใจเจ้าเนาะเฮาก็สิมาส่งข่าวหรืออัปเดตอีกทีหนึงเนาะ
โดย
ว่าเป็นหนุ่มทางใดแน่หั้นนะ <laughs> โดยโอเคเนาะสาวสำหรับคลิปนี้จะได้จบคลิปก่อนพี่น้องเอ้ยไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะสาวเนาะโดยสำบายดีเด้อสาวเด้อ
โดย โดย สบายดี
โดย โดยอ่ะโอเคพี่น้องไอ้เนาะเฮาก็มาปิ่นจบคลิปใส่ทางเฮือนอ่าสาวนิดเพิ่นบ่อนเพิ่นเพิกอ่า บ่อนอยู่บ่อนนอนบ่อนเซาเพิ่นพี่น้องไอ้เนาะ ก็คือว่าแหละที่นี่ก็เป็นที่ของทางพ่อแม่อยู่หากแต่ก็ยังบ่ทันมีเฮือนมีซานเป็นของตัวเองพี่น้องเอ้ย ก็คือว่าแหละอยู่เถียงไร่เถียงนาพี่น้องเนาะ อ่ามีแต่ว่าเฮือนอ้ายเฮือนน้องเพิ่นเนาะทางลาวยังบ่มีเป็นรักเป็นแดงพี่น้องเอ้ย แล้วก็มา
ไปอยู่พุ่นบ่
อ่าหาความฮักข้างใหม่ว่าซั่นเนาะทางสาวนิดเพิ่นก็ได้พี่น้องเอ้ย โดยเฮาก็เป็นกำลังใจให้เนาะก็ มีแต่ว่า หาคู่หาคิงให้ลาวพี่น้องถ้าคนใดสนใจมักฮักลาวเนาะ ก็สามารถโอ้ลมหรือว่าคุยนำลาวได้ว่าซั่นพี่น้องเอ้ย เราก็เป็นแม่ห้างอ่าลูกติดว่าซั่นเนาะพี่น้องเนาะเราก็มีลูกสี่คนแล้วพี่น้องเอ้ย โอเคประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ขอบคุญขอบคุณขอบมกขอบใจ เอฟ ซี เด้อที่แนะนำเข้ามา ให้มาหาสาวโสดว่าซั่นเนาะพี่น้องเอ้ยแต่สำหรับคลิปนี้จะจบก่อนพี่น้องไม่พอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วสำบายดี